ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องโนปาคลิปนี้แอนอยู่ที่หน้าวัดชัยนะคะพอดีจะเดินมาหาซื้อของเนาะก็เลยเจอเหตุการณ์ดีๆนะคะก็เลยอยากมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะวันนี้มาเจอโครงการช่วยเหลือ ของหลวงพ่ออลงกตนะคะแห่งวัดพระบาทน้ำพุเนาะก็ได้นำทั้งมาม่านะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะมาช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับโควิดพัทยานะคะ ก็อยากบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะช่วยเหลือเนาะ หรือว่าสมทบทุนนะคะสามารถเข้าไปที่โครงการของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุได้เลยนะคะวันนี้ได้ยินว่าเขาเตรียมมาทั้งหมด 1,000 ชุดนะคะซึ่งประชาชนนะคะก็ทยอยออกมารับกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะคิวนี่ต้องบอกว่ายาวเป็นแบบ100-200 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะดูจากบรรยากาศ ข้างหน้านี้ก็ได้นะคะก็จะมีหน่วยงานราชการนะคะออกมาอำนวยความสะดวกหลายๆแห่งเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ ก็จะมีการทั้งจุดคัดกรองนะคะเว้นระยะห่างเนาะ มีการวัดอุณหภูมินะคะเจลแอลกอฮอล์เนาะก่อนที่จะเข้าไปรับนะคะ นี่บรรยากาศสดๆเลยค่ะตอนนี้คือคนเยอะมากทีแรกแอนเข้าใจไม่เข้าใจนะว่าเขาแบบคือทำอะไรกันแต่มีการแจกของนะคะซึ่ง น่าจะมีการประกาศก่อนหน้านี้นะคะประชาชนถึงได้มาเยอะขนาดนี้เนาะ นี่นะคะ โครงการของวัดพระบาทน้ำพุเนาะ พระอาจารย์อลงกตนะคะเพื่อนๆสามารถ เข้าไปสมทบทุนหรือว่าช่วยเหลือทางพระอาจารย์ได้นะคะ พระอาจารย์ก็จะได้นำเงินที่เพื่อนๆช่วยกันบริจาคนะคะมา ร่วม ทำบุญต่อนะคะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนไปอีกเรื่อยๆนะคะเป็นการต่อบุญไปด้วยกันนะคะ นี่ แถวนี้ก็จะอยู่เต็มหน้าวัดชัยเลยนะคะจนไปถึงสี่แยกไฟแดงตรงพัทยาใต้ทางไป Walking Street เนาะ ต้องบอกว่าประชาชนออกมาอย่างเยอะมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะแจกทั้งหมด 1,000 ชุดนะคะ แต่ก็แอบได้ยินข่าวนะคะว่ามีการแบบว่า เข้าแถวแล้วเข้าแถวอีกซ้อนสองอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยากเข้าใจนะคะว่าทุกคนแบบว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะตอนนี้ก็ขัดสนกันทั้งนั้นเนาะ ก็ ไม่สมควรที่จะทำนะคะแบ่งคนละอันดีกว่าเนาะ นี่นะคะแถวยังไม่หมดนะแถวยังมีแบบเรื่อยๆนะคะซึ่งแถวยาวมากเลยนะคะ นี่เต็มหน้าวัดชัยเลยนี่คือแถวรอแถวกันทั้งนั้นนะคะ เพราะมีแจกทั้งหมด 1,000 ชุดเนาะ นี่นะคะ แถวยังมาถึงตอนนี้เลย ใครที่พอมีกำลังทรัพย์นะคะ สามารถเข้าไปบริจาคได้นะคะ อันนี้แอนก็มาพูดข่าวประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้รับทราบเนาะ เป็นเสียงเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดพอที่จะช่วยอะไรได้ก็อยากจะเอามาประชาสัมพันธ์สิ่งที่ดีๆที่ได้เกิดขึ้นนะคะ นี่เยอะมากนะคะ คือแถวไปถึงพัทยาสาย2อ่ะ คือเยอะจริงๆนะคะ ไม่ใช่ถึงแค่นี้นะ ตอนนี้ไปถึงโน่นแล้ว เดี๋ยวแอนจะไปถ่ายให้ดู ต้องบอกว่าคนเยอะนะคะ เยอะมากๆ นี่นะคะ คนโน่นไปถึงโน่นนะคะ ตอนนี้ประชาชนยังมาเรื่อยๆนะคะ มาต่อแถว เดี๋ยวแอนจะไปถ่ายภาพมุมโน้นให้ดูนะคะ นี่นะคะ แถวมาถึงนี่เลยนะ อยากจะบอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวแอนก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรดีๆ ก็จะเอามาลงช่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย